สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝนค่ะ Adora Box ค่ะ วันนี้กับดวงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ หรือถ้าท่านใดที่มาดูคลิป เอ่อ ตอนที่ไม่ใช่เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ให้นับไปอีก หก เดือนนะคะ นับจากวันที่ท่านดูนะคะ เอ่อ ก็จะเป็น เอ่อ คลิปสำหรับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ หรือจะเป็น เอ่อ จะเป็นราศีก็ได้ จะเป็นลัคนาก็ได้ จะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ ก็เลือกฟังตามอัธยาศัยนะคะ หรือจะเป็นเดือนเกิดก็ได้อ่ะนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ก็จะเป็นการเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ แต่ว่าจะพยายามสโคปให้หมดตั้งแต่เรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเนาะ สำหรับท่านที่แบบว่าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ในเพจ เดียวกันกับชื่อของ เอ่อ ช่อง YouTube นะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝน Adora Box ค่ะ ก็จริงๆที่หายหน้าหายตาไปเนี่ย <laughs> ก็คือเราไป เอ่อ ทำพิกาคาร์ดใน ใน Facebook นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาอัดคลิปเนาะ ก็อันนี้เห็นว่าถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปมาครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ครึ่งปีไหม หรือปีนึงแล้วไม่แน่ใจ ก็ยังคิดถึงนะคะ ยังคิดถึงทุกคนเสมอ ขอบคุณมากๆที่รอคอย แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาฟังกันนะคะ เอ่อ ก็จะพยายาม <laughs> เหมือนเดิม เป็นคำสัญญาที่ไม่อยากให้เลย เพราะว่าไม่รู้จะทำได้ไหม แต่ว่าก็คือ ถ้ามีเวลาว่างก็อยากจะทำให้นะคะ แต่ว่าคลิปอาจจะไม่ได้ยาวเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นแบบชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่ว่า เอ่อ ก็จะมาแวะมาทำให้นะคะ จะพยายาม manage เวลาให้ได้นะคะ อ่ะ พูดเยอะเพราะว่าเราเป็นชาว เป็นชาวลมเหมือนกันนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะ อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่า ไพ่อยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับคนธาตุลมบ้างนะคะ สำหรับครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อ่ะ ไม่น่ารักเลย พอเราบอกว่า <laughs> เป็นชาวธาตุลมก็ไม่น่ารักกับเราอีกแล้ว เอาไม่ ไม่ โอเคอยู่ อ่ะ เอ่อ ครึ่งปีหลังของชาวธาตุลมเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณจะต้องชัดเจนกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรที่ดีก็ต้องยอมรับว่ามันดี อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งอย่างทันทีทันควันนะคะ อย่าปล่อยให้มันคลาคาซังหรือล่วงเลยนะคะ อย่าเป็นลมเอื่อยเฉื่อยนะคะ เป็นลมที่แบบว่าให้ฟันฉุบฉับพัดมาวูบวาบแล้วก็หายไปได้เลยนะคะ เพราะงั้น เอ่อ ถามว่ามันมีความเครียดไหมฝนรู้สึกว่ามันมีความเครียดพอสมควร โดยเฉพาะคนที่มีความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์แบบหนึ่ง คนคุยหลายคน สอง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สาม คือความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็น friend with benefit หรือว่าเป็น one night stand อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราก็รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ toxic เนาะ เพราะงั้นถ้าคุณตัดใจไม่ได้ คุณก็จำเป็นต้องรู้ว่าถ้าคุณ เอ่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะกระทบจริงๆก็คือตัวตนของคุณนะคะ มันก็อะไรที่รู้ว่าไม่ใช่ อะไรที่รู้ว่าไม่ดีก็อย่าไปทำนะคะ ก็ตัดมันทิ้งไปซะนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เอ่อ ชัดเจนแล้วว่าคนนี้เป็นคนคุย แล้วคนนี้เป็นแฟน อ่ะ ไม่มีใครแล้ว พิจารณาแล้วว่าคนนี้คือใช่แน่นอน มีโอกาสก้าวหน้าทำความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ มีการ อืม อาจจะตกลงปลงใจหรือมีการเปลี่ยนสถานะนะคะ หลายๆคู่นะ ฝนรู้สึกว่าหลายๆคู่อาจจะเปลี่ยนสถานะจาก เอ่อ โสดไปเป็นแต่งงานได้เลย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่งงานสำหรับบางคนอาจจะแค่แบบจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน ก็ congratulations ด้วยนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีการขยับจากโสดไปเป็นไม่โสดเลยนะ เร็วมากนะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงเรื่องของการท้องหรือว่าเรื่องของการแบบ เอ่อ ไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามันได้มาแบบหลับหูหลับตาจิ้มเอาแล้วมันได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะที่ถูกผู้หญิงวางแผนจับอะไรอย่างเงี้ย ระวังให้ดีนะคะ เสือทั้งหลายนะคะ ระวังจะกลายเป็นลูกแมวนะคะ ถ้าคุณรักเขาจริงๆไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณแบบต้องไปลงเอยกับเขาโดยที่คุณไม่ได้แบบปรารถนาเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตนะ มันเป็นบ่วงที่คุณสะบัดไม่หลุดนะคะ เพราะงั้นก็มีวิจารณญาณในการใช้ชีวิตเสมอนะคะ แล้วก็มีสติกำกับกับทุกก้าวของชีวิตนะคะ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ เอ่อ คุณพอใจนะคะ อืมอ๋อ มีเกณฑ์สำหรับการเดินทางไปต่างประเทศนะ อ่ะ สำหรับคนที่แบบว่าทำเอกสารแล้ว หรือมีการวางแผน มีการตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปเที่ยวก็ได้ ไปทำงานก็ได้ ไป เอ่อ เรียนต่อก็ได้นะคะ เป็นระยะยาวพอสมควรนะคะ ซึ่งจังหวะที่คุณจะได้ไปจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นช่วงปลายปีนะ พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องของเอกสารสัญญา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเตรียมเอกสารไว้พร้อมแล้วเนี่ย definitely คุณได้ไปแน่ๆนะคะ ก็ตามเวลาที่คุณวางแผนไว้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคนยังไม่ เอ่อ แค่ตัดสินใจเฉยๆ ยังไม่ได้มีการแบบ เอ่อ ยื่นเอกสารหรือใดๆนะคะ ก็จะเป็น อาจจะเป็นช่วงปลายปี พฤศจิกาธันวาอาจจะได้ไปนะคะ เอ่อ คนธาตุลมจะคล้ายๆกับคนธาตุดิน ก็คือคุณจะถูก เอ่อ บีบหรือถูกจำกัดสิทธิ์หรือถูกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไง ตารางงานที่แน่นหนาเนี่ย ทำให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตในด้านอื่น หรือกฎข้อบังคับอะไรบางอย่างในที่ที่คุณอยู่ จะเป็นเรื่องของกฎของครอบครัวก็ได้ หรือว่าเป็นอุดมการณ์ที่คุณวางไว้ให้ตัวเองก็ได้ มันจะมีบังคับให้คุณน่ะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำอะไรได้ตามใจนะคะ ซึ่งมันเป็นความอึดอัด นิดๆอ่าในครึ่งปีหลังนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าป่วยก็ได้นะเออเจ็บป่วยไม่สบายก็เลยแบบไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดั่งใจนะคะ เช่นบางคนแบบเป็นซึมเศร้าอ่ะเป็นโรคที่เกี่ยวกับ mental illness ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษา หรือเป็นคนที่แบบเอ่อมีเป็นโรคภูมิแพ้อย่างเงี้ยเออบางบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำเราก็ไปทำไม่ได้เพราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงภูมิตกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ถึงเวลาต้องพักก็คือพักนะคะ มันมีความแบบเรื้อรังอยู่ในในความเจ็บป่วยไข้ของคุณพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าต้องรักษาตัวเองก็คือไปรักษานะคะ อย่าทำใจซะเราไม่ต้องไปกังวลว่าเออฉันจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ไม่น่าเลย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ทุกอย่างเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะคะ แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ก็ยอมรับค่ะ ดีที่สุดเราจะได้ไม่ไม่ทุรนทุรายไม่ไม่ทรมานจนเกินไปนะสำหรับบางเคสนะคะ ไม่ใช่ทุกเคสนะคะสำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอยู่ในระหว่างที่กำลังพักรักษาตัวนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเอ่อสำหรับบางคนเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองจากควีนดาบมาเป็นควีนไม้ได้เลยนะเนี่ยนี่นี่นี่ชัดเจนมากๆนะคะ จากคนที่แบบไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ฉันแบบใช้ชีวิตตามแบบพื้นฐานมูลฐานของชีวิตที่ที่ต้องมีอ่ามีปัจจัยสี่ครบแล้วฉันไม่อยากได้อะไรแล้ว คุณจะกลับมาสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะกลับมามี passion อยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ กลับมาเป็นคนคนเดิมที่คุณเคยเป็นนั่นแหละ <laughs> จริงๆชาวลมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบอยู่นิ่งอยู่กับที่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอุปสรรคชีวิตหรืออะไรบางอย่างที่มันล็อกคุณไว้ก่อนหน้านี้มันทำให้คุณแบบรู้สึกว่าต้องเก็บตัว รู้สึกว่าฉันอยู่นิ่งๆดีกว่า หรือว่ารู้สึกว่าแบบนี้แหละปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่าหกเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอยากออกไปข้างนอกอ่ะอยากไปเจอผู้คนอ่ะอยากเดินทางอ่ะอยากทำอะไรแปลกใหม่เนี่ยเอออยากจะเจอเฉิดฉายเจิดจรัสในมุมที่เป็นมุมอื่นบ้างอ่ะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดตัวเองจากสังคมนะแต่ว่าคุณไปเอ่อเขาเรียกอะไรไปหมกมุ่นหรือไปแบบเอ่อทุ่มเทกำลังและสติปัญญากับเรื่องอะไรบางอย่างเช่นทำงานวิจัยเรียนต่อเอ่อครอบครัวหรือว่าเรื่องของการเอ่อฝึกฝนเรื่องของพลังจิตหรือการเดินทางภายในหรือว่าไปเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งมันทำให้คุณน่ะโดนโดนแยกออกจากคนหมู่มากโดยอัตโนมัตินะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเข้าใจในสิ่งที่คุณทำคุณจะเปิดตัวละ Grand Opening แล้วมาครึ่งปีหลังนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะไปสนุกกับชีวิตนะคะโดยที่คุณก็ยังรักษาความสงบส่วนตัวของคุณไว้ได้นะคุณรู้ว่า part ไหนของคุณควรจะเอ่ออยู่ในที่มืด part ไหนที่คุณควรจะออกมา shining ออกมาอยู่ในที่ที่เป็นสปอตไลท์นะคะซึ่ง อ่ะ ถามว่าคุณโดนบังคับไหมไม่นะคะ คุณจะทำด้วยความสมัครใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณเนี่ยเหมือนกับรอมานานแล้วแหละ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม สำหรับคนที่ติดอยู่กับคำว่าฉันดีไม่พอเนี่ย ครึ่งปีหลังนี้คุณจะรู้สึกดีพอสำหรับทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกเปิดรับสำหรับกฎแห่งแรงดึงดูดใน เอ่อ ด้านบวกนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของทรัพย์สลึงคาร เรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ สิ่งดีๆต่างๆ ความสุขในชีวิตเนี่ย คุณจะดึงดูดเข้ามาได้ในช่วงปลายปีนี้นะ เอ่อ ข้อแม้ก็คือว่าห้ามติดอยู่กับกฎและเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เลิกรอค่ะ อืม เหมือนกับเราขอคุณพ่อคุณแม่อะ นึกง่ายๆเหมือนเราเหมือนจักรวาลคือพ่อแม่ของเรา แล้วเราก็ขอพ่อขอแม่ไปแล้วว่า อ่า หนูอยากได้จักรยานค่ะ หนูอยากได้เงินในบัญชีค่ะ แล้วก็ขอแล้วก็วางไว้เลย รู้แหละว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องหามาให้เราได้สักวัน แต่มันก็ต้องมีกระบวนการถูกไหมคะ ยอมรับ เอ่อ ว่าทุกอย่างมีกระบวนการ ขอไปแล้วก็กลับมาใช้ชีวิต รู้ว่าทุกอย่างอยู่ในกระบวนการและสักวันคุณจะได้แน่นอน อ่ะ มั่นใจในพ่อแม่เราหน่อย <laughs> มั่นใจในจักรวาลสักหน่อย แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกประการนะคะ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็กล้องสั่นด้วยนะคะ อืม สำหรับสายพัฒนาจิตวิญญาณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้แบบ เอ่อ connect กับ higher self อย่างเคลียร์ แล้วก็ชัด แล้วก็มาในมุมมองที่คุณไม่ต้องสงสัยความเป็นตัวเองอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณ เอ่อ รู้สึกลังเลและไม่เข้าใจก่อนหน้านี้ คุณจะทำให้มันชัดเจนได้มากขึ้น แล้วก็ อืม ยินดีต้อนรับกับพลังงานที่คุณอธิบายไม่ถูกมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของการงานเนี่ย หลายคนมีโอกาสเปลี่ยนงานนะ ได้งานใหม่ที่ดีกว่า มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเป็นหัวหน้าได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณวางแผนที่จะไปต่างประเทศเพื่อไปแบบตั้งเนื้อตั้งตัวมีโอกาสทำได้นะคะ แต่มันจะไม่ได้เกิดภายในแบบ สองเดือน สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะต้องใช้เวลานะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องทำใจไว้ก่อนนะ เอ่อ สำหรับคนที่อยากมีทักษะใหม่ๆ อยากเรียนรู้ อยาก เอ่อ อยากเรียนต่อ หรืออยากแบบไปฝึกฝน อ่ะ มันอาจจะไม่ใช่วิชาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ มันอาจจะเป็นคอร์สเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นกิจกรรมอื่นๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจมานานแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อยากได้ใบ certificate คุณแค่อยากได้ทักษะ เออ มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ไปฝึกกับผู้เชี่ยวชาญ ไปฝึกกับคนที่เขาเก่ง อะไรอย่างเงี้ย มี คุณอาจจะ เอ่อ ชอบศิลปินคนนี้ อยากจะวาดรูปกับคนคนนี้ คุณก็ไปวาด ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเก่งเท่าเขาภายในแบบคอร์สเดียว แต่ว่าคุณจะได้บรรลุความ ความต้องการของตัวเองอะค่ะ ที่จะได้แบบ อ๋อ นี่ไงฉันได้ไปฝึกแล้ว อ่ะ นี่ฉันได้ไปทำแล้ว เออ ฉันก็ทำได้นี่นา อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้เรื่องดีเรื่องไม่ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับหลังจากที่คุณไปเรียนมาแล้วเนี่ย คุณโฟกัสกับมันแค่ไหน แค่ไหน พัฒนาเป็นทักษะได้ไหม อะไรอย่างงี้นะคะ อืม ระวังเจอคนเจ้าชู้ด้วยนะ คนธาตุลม ระวังเจอคนประเภทเดียวกับคุณ <laughs> เจอคนที่แบบว่า เอ่อ รอคอยความรักนะคะ ความรักจะมาถึงจริงๆแหละ แต่ว่านั่นแหละ เหมือนจะมีด่านอรหันต์เรื่องของการคัดกรองคนอยู่นะคะ เพราะงั้นเลือกดีๆ มีคนที่ใช่และมีคนที่ไม่ใช่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เลือกดีๆได้เป็นคู่ครองเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นอย่ามองผ่านคนที่คุณรู้สึกว่า แหม คนนี้เครียดจังเลย เป็นผู้ใหญ่จังเลย ทำไมแบบชีวิตดูจริงจังขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเนี่ยเราต้องการคนแบบนี้แหละ มาช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยมันมั่นคง แล้วก็ settle down ได้นะคะ เอ่อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เลือกเอาตามความชอบของตัวเองนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งปัดตกคนที่ดูเหมือนว่าไม่ใช่ทิ้งไปนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขารู้สึกใช่ในแว็บแรกเนี่ย เมื่อคบไปนานๆแล้วอาจจะเจอข้อเสียที่เรารับไม่ได้ก็ได้นะคะ คนเราเวลาคบกันเนี่ยบางทีนะ บางคู่นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเรายอมรับข้อเสียของเขาได้มากแค่ไหน ถ้ายอมรับข้อเสียได้มาก ก็อยู่กันได้สบายใจ อ่า ถ้าเกิดว่าดีมากแต่ยอมรับข้อเสียไม่ได้สักข้อเลย อ่ะ ก็มีโอกาสเลิกรานะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของคู่รักคู่ครองในหกเดือนนี้ของคุณนะ มีโอกาสที่จะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกให้ดีนะ แต่ถามว่ารักไหมรักหมดแหละ คนที่เข้ามาหาคุณใน ในหกเดือนนี้นะคะ เขาจะชอบคุณหมดเลย แต่ว่านั่นแหละ อยู่ที่คุณแล้วว่าไอ้ความชอบเนี่ยมันพอ มันจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะ มันพอดีแค่ไหนที่จะสร้างเป็นครอบครัวได้ เพราะมี มีโอกาสที่หนึ่งในหลายๆคนที่เข้ามา อย่างน้อยๆก็สองคนอ่ะ สองถึงสี่คนที่จะเข้ามาเนี่ย เอ่อ ใครนะคือคนที่ใช่ หรือไม่ใช่ทั้งหมด จะเทล้มกระดานก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาในหกเดือนนี้ มีโอกาสใช่หนึ่งคนแหละ หรือถ้าคุณไม่ชอบเลยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาใหม่นะ แต่ว่าก็คงไม่ใช่ในรอบหกเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามีอีก ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะคะ สำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการมีความสัมพันธ์กับ เอ่อ ใครคนอื่นที่มันมากกว่าแค่คนรู้จักหรือมากกว่าแค่ เอ่อ คนที่จะเข้ามาเพื่อทำงานหรือว่ามี connection แบบเรื่องอื่นๆนะคะ ก็เรามาระวังไว้จะทำให้คู่ครองรู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกระแวงสงสัยได้ อ่า โอเค แต่ว่าถ้าคุณรู้สึก เขาเรียกอะไรนะ บริสุทธิ์ใจ อืม แล้วก็รู้สึกว่าที่ตัวเองทำอ่ะ มัน มัน มันชัดเจนดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้นะคะ ยึดถือ ยึดถือสิ่งที่ถูกต้องไว้นะคะ มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ เช่นงานเลี้ยงรุ่น เช่นงานมงคลสมรส หรือว่าเช่นงานแบบ เอ่อ สัมมนาอะไรอย่างงี้นะคะ มันมีความแบบเหมือนจำเป็นต้องไปแล้ว เอ่อ หรือคุณอยากไปเองก็ได้นะ แต่ว่าหน้างานมันไม่ได้ มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดการณ์หรือ หรือคาดหวังไว้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ อืม อาจจะเป็นการใช้จ่ายเงินโดย โดยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ไม่น่าไปเลย อะไรอย่างงี้นะคะ ก็พิจารณาดูดีๆก่อนจ่ายเงินนะคะ หรือพวกทริปทัวร์ก็ได้นะ ก่อนจะซื้อทริปท่องเที่ยวหรือไปทัวร์ต่างๆเนี่ย ขอให้รู้ว่า เอ่อ ทริปนั้นน่ะคือทริปที่ดีและเหมาะสมคู่ควรกับคุณจริงๆ เหมาะสมคู่ควรกับเงินที่คุณจ่ายไปจริงๆนะคะ ดูรายละเอียดให้ดีนะคะ อย่าฝากคนอื่นดู อย่าไปซื้อตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะบางทีเจตนาของเพื่อนที่ไปเที่ยวเนี่ยเป็นเจตนาหนึ่งของเราก็เป็นอีกแบบนึง พอจ่ายไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่หวังเนี่ยเราเสียใจนะคะ เอ่อ อีกอย่างก็คือว่าเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ อย่าให้คนอื่นดูแลแทนนะ ช่วงนี้ดูแลเองนะคะ อืม จริงๆนะ เรื่องของแบบการไปเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆ การเดินทางไป เอ่อ พร้อมกับคนหมู่มาก เพื่อไปทำเป้าหมายบางอย่าง เช่นไปสัมมนาไปอะไรเงี้ย มันจะเจอปัญหาได้นะคะ ปัญหา ปัญหาได้ตั้งแต่เรื่องของการเงินเลย ก็คือรู้สึกโดนโกง รู้สึกโดน โดนหลอกอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าปัญหาแบบ อืม เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผรุสวาท แบบพูดจาไม่น่ารักใส่กันอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงเขาอย่างเดียวนะ เราด้วย <laughs> มันมาตีกันหยุมหัวกันเลยเนี่ย อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ แล้วก็การถูกติฉินนินทา อ่ะ ก็ยังเป็นเรื่องที่เราแบบ เอ่อ ต้องระมัดระวังอะ แต่ว่าฝนว่าคนธาตุลมไม่ ไม่มายเรื่องนี้นะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเราอะ ฝนว่าเราไม่ได้ใส่ ใส่ใจขนาดนั้น อืม เอ่อ จะมีเสน่ห์มากขึ้น ถ้าคุณได้ของขลังหรือว่าได้ของมงคลมาในช่วงนี้มีโอกาสที่ เอ่อ มัน เอ่อ เขาเรียกไม่ใช่มันสิ ของสิ่งนั้นหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณได้มาเนี่ย จะให้ผลตามที่เขาโฆษณาไว้ อ่า เช่นถ้ามี มีเรื่องของการ เอ่อ เสน่หา เรื่องของการแบบค้าขาย ร่ำรวยมั่งคั่งอะไรเงี้ย อ่ะ ก็มี มีโอกาสที่จะได้อย่าง อย่างที่คุณปรารถนานะคะ เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนั่นแหละนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ระวังเรื่องของสายตานะคะ ถ้าถึงรอบต้องไปตัดแว่นก็ไปตัดแว่นซะ หรือว่า เอ่อ เรื่องของฟันนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ถึงเวลาต้องไปหาหมอฟันก็ไปหาซะนะคะ อืม ระวังเรื่องของการเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ชุลมุนด้วยนะ เอ่อ พยายามแบบหูตาไวนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เช่นเขาตีกันแล้วเราโดนลูกหลงอะไรเงี้ย มีโอกาสเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะไม่เยอะแยะอะไรมากนะคะ แค่แบบตกใจ หรือว่าเป็นแผลนิดๆหน่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ถ้าขับรถบนถนนระวังรถเล็กนะคะถ้าคุณขับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นรถเล็กอยู่แล้วก็ให้ระวังรถเล็กด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นรถใหญ่คุณขับรถตั้งแต่รถสี่ล้อเป็นต้นไปเนี่ยก็ให้ระวังรถเล็กๆจะทำให้เกิดการเฉี่ยวชน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะ แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องของรถ หรือว่าอาจจะต้องแบบเอารถไปเข้าเคลมประกัน ซึ่งทำให้คุณต้องเสียเวลาอะไรอย่างงี้นะคะ หรือไม่มีรถใช้สักระยะอะไรเงี้ย เออ ก็ระมัดระวังไว้ อ่ะ เซตสุดท้ายละ <laughs> ต้องให้ย้ำไหมว่าคุณจะได้แต่งงานเนี่ย <laughs> สำหรับคนที่แบบเป็นโสดขอให้มั่นใจนะ คุณได้แต่งงานแน่ๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภายในหกเดือนนี้ แต่ว่ารากฐานของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในหกเดือนนี้นะ อย่างที่ฝนบอก หนึ่งในหลายๆคน หรือว่าจากคนโสดกลายเป็นไม่โสดเนี่ย คนที่เกิดความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นคนที่คุณแต่งงานด้วยนะคะ เอ่อ มันจะ มันจะฉุกเฉินนะ มันจะแบบว่าอยู่ๆก็เจอ อยู่ๆก็ใช่ อยู่ๆก็คุย อยู่ๆก็ได้กัน อะ อย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบซับซ้อนเลย ตรงไปตรงมามากๆนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่คบกันมาแบบ สี่ห้า ปีเนี่ย มีโอกาสลงเอยมากๆสำหรับหกเดือนนี้นะคะ คนนี้แหละ ไม่ต้องหาคนอื่นแล้ว จัดการไปเลยนะคะ เอ่อ ระมัดระวังเรื่องของอะไรดีอะ การเอาเงินเก็บมาใช้นะคะ นิดนึงนะคะ ขอให้รู้ว่าเงินเก็บของคุณนั้นมีไว้เพื่อทำสิ่งใด แล้วถ้าคุณเอาไว้ทำสิ่งนั้นก็คือโอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณเอามาใช้เพื่อทำสิ่งอื่นที่มันไม่ได้จำเป็นหรือไม่ได้สำคัญขนาดนั้นน่ะ ก็อย่าเพิ่งเอามาใช้ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะต้องเอาเงินเก็บที่คุณเอาไว้เพื่อเวลาฉุกเฉินเนี่ย เอามาใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆ แล้วถ้าคุณยืมไปใช้ก่อนแล้วไม่ ไม่ ไม่ได้เอามาคืนมันเนี่ย ไม่ได้เอามาคืนตัวเอง <laughs> ยืมเงินตัวเองแล้วไม่ได้คืนตัวเองเนี่ย มันมีโอกาสที่จะติดขัดฝืดเคืองได้นะคะ แต่ไม่ถึงขั้นต้องหยิบยืมคนอื่นนะคะ ก็คือมันก็ผ่านไปได้แหละ แต่มันมีโอกาสที่จะแบบ อ่ะ อยู่ๆก็ต้องใช้เงินอย่างนี้นะคะ จะซ่อมบ้านซ่อมรถเจอภัยพิบัติ หรือว่าแบบเจอเหตุการณ์ที่แบบ อ่ะ อย่างที่บอกเหมือนเมื่อกี้คือเรื่องของการเดินทางอยู่ๆก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะ อืม อาจจะต้องเอาเงินมาแก้ไขปัญหาอย่างนี้ก็คือแบบผ่านไปได้แหละ อืม ถ้าคุณมีเงินรองรังอยู่ มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะสำหรับคนที่วางแผนจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ดีมากๆนะคะ อนุโมทนา อนุโมทนาบุญได้ด้วยนะคะ ตั้งแต่แบบเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีเลยนะ ไปได้ตลอดเลยนะคะ ทางสะดวกโล่ง เอ่อ คนที่ทำงานข้าราชการนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ การทำเอกสารการเงินหรือการเซ็นรับรองอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ อาจจะไม่ได้มีปัญหามาถึงคุณนะ แต่มันจะมีเรื่องยุ่งยากบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบใครก็คือขอให้มั่นใจว่า คนนี้แหละใช่นะ ไพ่คู่ค่อนข้างดีมาก เอ่อ สำหรับคนธาตุลมรอบ เอ่อ สำหรับคนธาตุลมนะคะ ครึ่งปีหลังนี้สิ่งที่ดีๆ มากๆเลยก็คือเรื่องของความรักนะ ขอให้ไว้ใจตัวเองว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ แล้วคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ดีพอที่จะครอบครองหัวใจของคุณนะคะ แล้วก็พร้อมจะอยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คือเป็นเรื่อง เอ่อ รวดเร็วฉับไวต่างๆ ที่เกิดขึ้นแบบอุบัติเหตุ เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจบลงไปอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาทำให้ไม่สบายใจ มาทำให้ตกใจ มาทำให้เสียเงิน อ่า อย่างเงี้ยนะคะ ที่ต้องระวัง นอกนั้นก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การงานก็ยังมั่นคงดี แล้วก็สำหรับคนเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ อยากไปเมืองนอกก็มีโอกาสได้ไปนะคะ โอเค ข้อความสำหรับคนธาตุ ธาตุอะไรล่ะ ธาตุลม ธาตุลมมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เป็นครึ่งปีหลังที่ เอ่อ ราบรื่นของคุณนะคะ เจออะไรก็ขอให้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ healing heal ใจตัวเองได้อย่าง เอ่อ รวดเร็วฉับไวนะคะ เจออะไรก็ปล่อยมันผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแหละนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ